สวัสดีครับวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาเที่ยวที่น้ำตกแม่สานะครับ นี่ครับภาพบรรยากาศน้ำตกแม่สา ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณชั้นแปดนะครับผมเรียกว่าผาเงิบ ก็จากจำนวนทั้งหมดสิบชั้นนะครับ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ ชั้นเก้านะครับผมอ่ะไปเดิน ผม พื้นที่สำรวจธรรมชาติก็เป็นแบบนี้นะครับ โอ้ตรงนี้คล้ายๆเป็นถ้ำครับผม นี่ โอ้โห นี่ลักษณะเหมือนคนเอาเข้าไปค้ำนะครับเนี่ย เหมือนจะมีความเชื่ออะไรบางอย่างเหมือนประมาณว่าค้ำแล้วจะมี ค้ำจุนอะไรหรือเปล่านะครับเนี่ยเห็นไหมเห็นไม้ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปต่อที่ชั้นเก้านะครับ อันนี้รู้สึกว่าเจ๊ฟิตน่าดูนะครับผมมีเรี่ยวแรงขึ้นมาเยอะเลยนะครับ โอ้โหเสียงน้ำตก แรงมากแล้วครับผม ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงพอดีนะครับผมแต่ว่าบรรยากาศก็ ถือว่าดีนะครับผมมีอากาศร้อนนิดๆนะครับแต่ว่าไม่ถึงกับร้อนมาก เนื่องจากว่าป่าไม้กำลัง อุดมสมบูรณ์นะครับผมต้นไม้ อุดมสมบูรณ์มาก ปึ๊บ ถึงว่านะครับเขาให้อนุรักษ์ป่าไม้กันนะครับเพราะว่ามันทำให้ บรรยากาศชุ่มชื่นและก็เย็นสบายนี่เอง โอ โอเคเดี๋ยวเราไปถึงชั้นเก้าแล้วเราก็ จะรายงานต่อไปนะครับผม ที่น้ำตกแม่สา จังหวัดเชียงใหม่ <laughs> นะครับนู่นครับนู่นครับน้ำตกครับผม โอเค go เส้นทางนะครับผม ขึ้น สู่ชั้นเก้าของน้ำตกแม่สานะครับ อ้าวเซฮัลโหลหน่อย ฮัลโหล ครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมพลิกกล้องไปก่อน เดี๋ยวนะกลับกล้องยังไงเนี่ย ครับผม ดูจากกล้องแล้วก็ไม่ค่อยชันนะครับผมแต่ว่า ความจริงนี่ ได้เหงื่อกันเลยทีเดียวนะครับ เส้นทาง สู่ ชั้นเก้าของน้ำตกแม่สา ต้นไม้ใหญ่เยอะมากครับ อุ้ยเห็นแล้วครับ เห็นสัญลักษณ์ลำไรแล้วครับผม ชั้นเก้าของเรา ตอนนี้กี่โมงแล้วนะครับประมาณบ่ายโมงเหรอ เที่ยงห้าสิบ อะไรครับ
ดอกผักหวานเนาะ
ดอกผักหวานนะครับผมเอาแล้วครับ ความหิวเขาเริ่มแทรกครับผมตอนนี้ถามเรื่องถึงผักหวานแล้วก็
เนี่ยมันเหมือนลูกผักหวานเนาะ
เห็ดถอบแล้วก็
ไม่ใช่
ไข่มดแดงนะผมตอนนี้ ตอนเช้าเราก็ไม่ได้โซยอะไรมามากมีกาแฟโอวัลตินคนละแก้วนะครับ โอ้ โอเค เดี๋ยวถึงเราจะแจกรายงานให้ทราบนะครับผม
คือว่าใคร
ก็หลังจากเดินทาง ผ่านต้นไม้ที่ล้มนะครับผมตอนนี้ เราก็มาถึงแล้วครับ ชั้นที่สิบลานเท
ฮัลโหล ฮัลโหลเจ้า มีสัญญาณ
รากไม้ครับอันเบลเลอร์เลย ที่บริเวณ ชั้นแปดนะครับผม โอ้โหเป็น รากไม้ เปรียบเทียบกับตัวคนก็ ใหญ่พอๆกับคนเลยครับผมน้ำหนักแปดสิบได้ โอ้ เส้นทางผจญภัยนะครับ ตก แม่สา จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม โอ้โห นี่ครับ รากไม้ที่ชอนชัยลงไปถึงน้ำตก ก็ได้เหงื่อกันครับ วันนี้ เหงื่อออกหลังซิบๆนะครับ อ้าเสียงจักจั่นนะครับผม ทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะครับเมื่อได้สัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติ ก็เวลานี้ ประมาณบ่ายโมงนะครับก็ยังได้ยินเสียงธรรมชาติพวกนี้อยู่นะครับ เป็นการชาร์จพลังให้กับชีวิตนะครับผม ก่อนที่เราจะทำงานต่อไปในวันรุ่งขึ้นนะครับ มีความสุขดีครับผม กับการได้ออกมาผจญภัยแบบนี้บ้าง ครับก็วันนี้ถือว่าสิ้นสุดภารกิจนะครับผมพิชิต น้ำตกแม่สานะครับผม ของทางลงของชั้นน้ำตกชั้นที่สิบนะครับนะครับ ถึงจุดสิ้นสุดทางเดินนะครับผม แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น นี่ครับ ทางลง ก็ สรุปไว้ให้เพียงเท่านี้นะครับผมใช้เวลาเดินทางประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ขอบคุณครับ เย้อ้าวบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย ถึงแล้วพิชิตแล้วพิชิตแล้ว <laughs> ไหนไหนท่าพิชิตหน่อย <laughs> โอเค ไว้ทริปหน้าเราเดินทางกันไปไหนยังไงก็เราจะ นำเสนอให้ท่านผู้ชม ได้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้สวัสดีครับกับทริปเชียงใหม่น้ำตกแม่สาบ๊ายบาย ครับทางขึ้นครับผม ทางขึ้นไปชั้นเก้านะครับผม ความสูงชัน
เอาไม่ได้ถ่ายนี่เหรอ
ถ่ายแล้ว
ถ่ายรูปไปนะ
ครับ